โอเคนะครับผมก็ขอกล่าวสวัสดีชาวมหาสมุทรที่แหวกว่ายเข้ามาดูคลิปนี้ทุกคนด้วยนะครับผม ก็ในคลิปนี้จะมาประกาศถึง Animation Original 2 เรื่องของผมเองที่จะทำนะครับผม เรื่องแรก Archer Academy สถาบันธนูนะครับผมซึ่งตัวละครก็ทำเสร็จแล้วนะครับผมโมเดลตัวละครเนี่ยทำเสร็จแล้ว เนื้อเรื่องจุดเริ่มต้นทำเสร็จแล้วนะครับผม เรื่อง Archer Academy เราจะทำกันในช่วงปิดเทอมหรือวันหยุดยาวๆ ใหญ่ๆนะครับผม ก็ทำในช่วงปิดเทอมที่วันหยุดยาวและหยุดเยอะหยุดใหญ่โตนะครับผม โอเค อ่าฮะ แล้วเรื่องต่อมานะครับผม เป็นแอนิเมชันที่ผมจะทำ ในช่วงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ และช่วงวันหยุดนะครับผมวันหยุดธรรมดาทั่วไปไม่ใช่วันปิดเทอม อย่าง เรื่อง วิญญาณสาวปากฉีกพิทักษ์อยู่หรอนี่หรือชื่อเต็มๆแฟนสาวของฉันมีวิญญาณสาวปากฉีกพิทักษ์อยู่หรอเนี่ย เป็นเรื่องราวในชีวิตประจำวันยูริรั้วโรงเรียนและทำกิจกรรมมากมาย มีคนและผีหนึ่งตัวหนึ่งตนนะครับผม โอเค ก็เป็นแนวชีวิตประจำวันเรื่องนี้ เรื่องสาวปากฉีกพิทักษ์อยู่หรอเนี่ยเราจะทำเป็นแนว Visual Novel นะครับผม ไอเรื่อง Archer Academy ก็ต้องมี Visual Novel นะครับผมก็คือเราจะเอา2ตัวละครมา ใช่ไหมแล้วก็มาพูด มาพาก แล้วก็จะมีแบบ สถานที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆตัวละครอาจจะไม่ได้ขยับมากอาจจะแค่แบบเลื่อนตัวเลื่อนซ้ายเลื่อนขวา เหมือน Picnic Cartoon นะครับผมต้องขอบคุณ การทำแอนิเมชันแบบนี้มากนะครับผมมันทำให้ คนที่ทำแอนิเมชันไม่เป็นอย่างผมเนี่ยก็ทำได้นะครับผมขอบคุณทางด้านของ Picnic Cartoon ด้วยนะครับผม ในการทำแอนิเมชันแบบขยับแบบ เลื่อนตัวละครอะตัวหมากของ พี่ปิกนิก ปิกนิกการ์ตูนนะครับผมขอบคุณมาก เรากลับมาที่เรื่องของเรากันต่อนะครับผมเรื่องนี้จะเป็นแนวชีวิตประจำวันนะครับผม ก็ มีตัวละครดังนี้นะครับผมซึ่ง ในแอป Liberty มันสร้างได้7ตัวนะครับผมซึ่งตัวละครเนี่ยตัวหลักก็ครบ7คนกันพอดีนะครับผม ก็ มาเริ่มกันที่น้องผมฟ้านะครับผม ผมฟ้าสุดเลย น้องคนนี้มีชื่อว่าฟูมินะฟูจิหรือฟูจิจังนะครับผมเป็นหัวหน้าชมรม ของการทำอาหารและชิมของหวานนะครับผม ชมรมมีชื่อว่าฟูมิกะนะครับผม โอเค ส่วนตัวละครต่อมานะครับผม ตัวละครนี้มีชื่อว่าน้องอาเรนโตนะครับผมอาเรนไม่ใช่อาเจนนะ อาเรนโตเอ็มหรือเรียกสั้นๆง่ายๆว่าน้องเอ็มนะครับผม น้องแกไม่ใช่มนุษย์ แต่ก็เป็นลูกครึ่งมนุษย์และแวมไพร์ น้องแกเป็นแวมไพร์ครึ่งมนุษย์นะครับผม มีความสามารถทนต่อแสงตะวัน สามารถ กินอาหาร ได้เหมือนคนปกติ แต่ข้อเสียของน้องแกก็คือ จะไม่สามารถลงเล่นน้ำไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำหรือน้ำทะเลนะครับผมไม่สามารถลงเล่นได้เลย ได้แค่นอนอาบแดดนะครับผม อย่างมากสุดคือได้นอนอาบแดด อ่าฮะ โอเค ตัวละครต่อมา ก็ไม่ใช่คนอีกเช่นเคย เรามีแวมไพร์แล้วใช่ไหม ไม่ มันยังไม่จบ เรามีผี หรือยูเร ชื่อของตัวละครนี้ ชื่อน้องยุย ชื่อเต็มๆยูเรยุยนะครับผม ยุยจังนั่นเอง ซึ่งชื่อยุยเนี่ย จะเป็นตัวละคร ที่ มีอีกตัวละครหนึ่งตั้งให้นะครับผม ซึ่งผมจะแนะนำเธอ เป็นตัวละครถัดไป น้องผมน้ำตาล ใส่ชุดสีม่วง กระโปรงสีดำ ลายสก๊อต ถุงเท้าสีขาว รองเท้าสีม่วง อ่าฮะ น้องคนนี้มีชื่อว่าโคกะ คิบานะ หรือคิบานะจัง อยู่ชมรมชิมอาหาร เอ้ย ไม่ใช่ อยู่ชมรมทำอาหารและของหวาน อย่างฟูมิกะนั่นเอง น้องแกชอบกิน เค้กช็อกโกแลต นมแอลมอนด์และ เชอร์รี่ กลับไปที่หัวหน้าชมรมก่อนนะครับผม หัวหน้าชมรมชิมของหวาน อย่างหัวหน้า ฟู มินะฟูจินะครับผม เธอคนนี้ชอบ กินบราวนี่และบลูฮาวายนะครับผม น้องผมฟ้านะน้องผมฟ้าชอบกินบราวนี่และบลูฮาวายนะครับผม ส่วนน้อง โคกะคิบานะจะชอบกิน เค้กช็อกโกแลต และนมแอลมอนด์นะครับผม เป็นเด็กฝึกของชมรมนะครับผม เป็นตุ้ยนุ้ยของชมรมนะครับผม ก็ สำหรับหัวหน้าชมรมอย่าง น้องฟูจิก็รู้มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับผม ว่าน้อง โคกะเนี่ยมีวิญญาณอยู่แต่ว่าวิญญาณตรงเนี้ยก็กระซิบข้างหูบอก ไว้ก่อนที่จะได้เจอกันว่า เป็นวิญญาณแค่พิทักษ์เฉยๆนะครับผม ก็ความสามารถของวิญญาณเนี่ยไม่ได้ดูร้ายกาจอะไรเลยก็แค่ สามารถ ปลอมตัวได้นะครับผมก็คือทำให้คิบานะเนี่ย ปลอมตัวเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้นะครับผม โอเคความสามารถ แล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าโดยที่ ไม่ต้องถอดเสื้อผ้านะครับผมก็คือเปลี่ยนได้เลย โอเคเรามาถึงตัวละครตัวเอกนะครับผม น้องผมขาวตาสีม่วง อยู่ชมรม ที่ยังไม่ระบุเพราะว่าน้องแก ขอเลือกไม่อยู่ชมรมใดสักชมรมหนึ่งแต่ มาร์กไว้ที่ ชมรมชิมอาหารชิมของหวานทำของหวานอย่าง ฟูมิกะ นะครับผมเหตุผลที่อยู่ชมรมเดียวกับ หัวหน้าฟูจิ และ น้องคิบานะ นะครับผม หัวหน้าฟูจิเนี่ย น้องอาซึมะหรือน้อง ผมขาวตาสีม่วง จะให้ความเคารพในการทำอาหารมากที่สุด นะครับผม แต่ว่า สำหรับน้องโคกะแล้ว น้องโคกะ คิบานะแล้ว น้องอาซึมะอาซุยก็เป็น เขาเรียกว่าชิปกัน เป็นหวานใจนะครับผมเป็นแฟนกันนั่นเอง ก็ลักษณะการแต่งตัวเนี่ยผมจะ พยายามทำให้แบบหาสี ที่มันแบบ ดูเป็นจุดเด่นของตัวละครนั้นๆนะครับผม ก็คือสีฟ้า หมายถึงความเย็นนะครับผม ความเย็น ความสะอาด และความแบบ นี้นะครับผม ก็ให้น้องฟูจิไปนะครับผม ส่วนตัวละครที่เป็นผีและแวมไพร์นะครับผม ผมก็จะให้แบบเป็นสีขาวและสีดำไปนะครับผม ส่วนตัวละครที่เป็นคู่กันก็คือจะมีทางด้านของน้องโคกะและ น้องอาซึมะนะครับผม โอเค ก็สองตัวละครนี้เป็นแฟนกันนะครับผมก็ แล้วก็ถูกแม่ของอาซึมะยอมรับแล้วนะครับผม แม่ของอาซึมะ จะมีหน้าตาคล้ายๆกับอาซึมะเลย แค่เธอจะผมยุ่งๆหน่อยนะครับผม ผมยุ่งๆหน่อย ตัวเล็กหน่อยนะครับผม เคยเป็นอดีต ครูของโรงเรียนนิริมะที่อาซึมะเรียนอยู่นะครับผม แม่ของอาซึมะมีชื่อว่า อาโอมิยะนะครับผม อาโอมิยะนะครับ โอเค ส่วนประวัติของคุณพ่อก็คือ เคยเป็นอดีต นักประดิษฐ์ มือฉมังนะครับผม และก่อตั้งบริษัทของตัวเอง แต่เมื่อ2 ปีกับ ค่ำคืน คุณพ่อของอาซึมะได้สูญเสียชีวิตจากทางรถยนต์นะครับผม ซึ่งตอนเนี้ยก็ผ่านมา2 ปี อีก2 ปีนะครับผม ก็คือรวมกันเป็น4 ปี ซึ่งตอนนี้อาซึมะเนี่ยทำใจได้ละ สำหรับการสูญเสียของคุณพ่อ และเธอได้ สานต่อกิจการ โรงงานผลิตของเล่นหรือร้านของเล่นนะครับผม เพราะว่า ทำไมเธอถึงเลือกทำหรือเลือกก่อตั้ง บริษัทโรงงานทำของเล่น ก็เพราะว่า เธอจะมีความสุขทุกครั้งเมื่อได้เห็นเด็กๆนะครับผม เด็กๆเล่นกัน ถึงจะ เป็นร้านที่ทำเกี่ยวกับ เกมกระดาษหรือ เกม กระดานบอร์ดเกมนะครับผม แต่ว่าเป็นเกม กระดาน ที่ผสมผสานกับเทคโนโลยีเข้าไว้ด้วยกันนะครับผม ก็เลยทำให้มันดูตื่นเต้น นะครับ โอเค ส่วนตัวละครต่อมา ก็เป็นทางด้านของน้องชินโมซุมินะครับผม น้องชินโมซุมิเนี่ย เป็น จะบอกว่าเป็นร่างอวตารของผมเองในเวอร์ชั่นผู้หญิงก็คงไม่ได้พูดเกินจริงเลย น้องแกเป็นสมาชิกใหม่ของชมรมที่อาซึมะกับคิบานะอยู่นะครับผม เป็นชมรมทำของหวานและชิมของหวานอย่างฟูมิกะนะครับผม ชื่นชอบในงานศิลปะและเล่นเกม แนวบอร์ดเกมเก่ง แต่ไม่ถึงว่าเก่งมากก็ศึกษาได้นะครับผมเรื่อยๆ ส่วนตัวละครต่อมา ตัวละครนี้เป็นหัวหน้าชมรม Sport Style นะครับผม หรือ SP ไม่ใช่ดิ SKP Sport King People นะครับผม น้องมีชื่อว่า โทริโทรุ เก่งในด้านกีฬานะครับผม นี่คือสมาชิกทั้งหมดของโรงเรียนนิริมะนะครับผม โอเค โอเค ก่อนปิดคลิปนะครับผม ผมมาบอกถึงแบบ ผมทำอีโมจิไว้ใช้เองนะครับผม ก็อีโมจิที่ทำอยู่ก็คือ เป็นทางด้านของน้องอาเรนโตเอ็ม น้องเอ็มของเรานั่นเอง อีโมจินี้จะแสดงแค่หน้าตาอารมณ์นะครับผม แต่จะไม่มีปากนะครับผม โอเค ก็เป็นของผมเองครับผม original เลย โอเค สำหรับเรื่องแอนิเมชันวิญญาณสาวปากฉีก เจอบทนำหรือทำบทนำในวันศุกร์นี้นะครับผม วันพฤหัสก็เริ่มได้เลยนะครับ โอเค เจอกันคลิปต่อไป See ya คาโย บาย.